รูปที่พี่ดูอ่ะมันเป็นโครงการที่ไม่ได้ขึ้นใหม่มันเป็นโครงการ
สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Mazda สาม นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ กุญแจดอกนี้ก็ใช้งานประจำนะครับ กดล็อก กดเปิดได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่เวลาสตาร์ทรถนะครับ ไม่ติดนะครับ เสียบกุญแจ บิด on หน้าปัดรถนะครับ สังเกตนะครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบนะครับ เวลาบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ ไม่มีอาการตอบสนองนะครับ ไม่มีเสียงไดสตาร์ททำงานนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ แทบจะทุกคันเลยนะครับ ทางร้านนะครับได้ใช้เครื่องวิเคราะห์นะครับ ตรวจเช็คโค้ด ตรวจเช็คปัญหาระบบต่างๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ลงทะเบียนระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากทำการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบต่างๆนะครับ ที่มีปัญหานะครับ ลบโค้ด เคลียร์โค้ดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีโค้ดตัวแดงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ บิด on นะครับ สังเกตนะครับ ไฟรูปรถที่กระพริบบนเรือนไมล์นะครับ ก็ดับลงปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ รีโมทก็ปกตินะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มีอาการแบบในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกติ รถสตาร์ทเงียบ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ